เพราะฉะนั้นผู้บริหารท้องถิ่นจึงต้องมองให้เห็นจุดเด่นของท้องถิ่นครับ อ่า ต่อมากลับมาสู่หัวข้อใหญ่ของเราเหมือนเดิม ในส่วนนี้ก็คือเรื่องของการวางแผนชุมชน การวางแผนชุมชนนะ ซึ่ง การวางแผนชุมชนเนี่ยนักทฤษฎีการบริหารเนี่ยเขาก็ได้เสนอประเด็นนะฮะในการพิจารณาศักยภาพขององค์การนะองค์การที่อาจารย์พูดถึงก็คงองค์การท้องถิ่นนี่แหละเพื่อเป็นฐานประกอบการพิจารณาการวางแผนของชุมชนนะซึ่งการวางแผนของชุมชนเนี่ยนักทฤษฎีเขาใช้คำนี้ครับ S W O T SWOT นะ S คืออะไรครับจุดแข็งครับ strength จุดแข็ง W นะฮะก็คือ weakness นะฮะก็คือจุดอ่อนตัว O ล่ะตัว O คืออะไรครับ opportunity นะก็คือโอกาส แล้วก็ตัว T นะครับ T ก็คือการคุกคามเนี่ยตัวย่อ S W O T เพราะฉะนั้นนักวางแผนนะ นักทฤษฎีการบริหารเนี่ยแนะนำเรื่องนี้ว่าผู้บริหารองค์กรเนี่ยจะต้องมีการวางแผนโดยอาศัยตัวย่อแบบนี้ S W O T นะฮะก็เป็นความรู้นะฮะอ่ะนักศึกษาต่อมาครับ ทีนี้เมื่อเราวางแผนแล้วนะฮะวางแผนเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นรูปแบบแผนการมันจะทำให้เรากำหนดโครงสร้างของแผนได้นะแล้วมันจะทำให้เราสามารถกำหนดสิ่งต่างๆให้มันต้องตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราคิดไว้นะเรานี่ในฐานะผู้บริหารนะอาจารย์ขอแทนตัวนะในฐานะผู้บริหารนะอย่างชัดเจนผู้บริหารเนี่ยจะได้มองเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าเขาจะวางแผนระยะยาวหรือเขาจะวางแผนระยะสั้นถ้าเขามีงบประมาณเยอะเขาจะทำยังไงถ้ามีงบประมาณน้อยจะทำอย่างไรต่อมาฮะอาจารย์ก็ขอพูดในส่วนของหัวข้อของการคลังท้องถิ่นครับการคลังท้องถิ่นเนี่ยมันจะไปอยู่ในเรื่องของวิชาการพัฒนางบประมาณนะฮะแล้วก็งบประมาณส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันจะถูกแยกย่อยออกไปอีก แต่หน้าที่นี้ขอกล่าวคร่าวๆแล้วกันครับว่าในเรื่องของการคลังท้องถิ่นที่เราเรียกว่า local finance นะฮะก็คือรายได้ขององค์การส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะมาจากสองทางใหญ่ๆนะฮะก็คือรายได้ที่มาจากการอุดหนุนของรัฐบาลครับอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองครับรายได้ที่มาจากการจัดเก็บภาษีครับอันนี้คือหัวใจครับที่จะทำให้ท้องถิ่นอยู่ได้คือการจัดเก็บภาษีครับท้องถิ่นนั้นจะมีความเป็นอยู่ที่ดีหรือไม่ดีพัฒนาหรือไม่พัฒนาครับอยู่ที่การจัดเก็บภาษีครับเพราะฉะนั้นผู้บริหารท้องถิ่นจึงต้องมองให้เห็นจุดเด่นของท้องถิ่นครับ ต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจครับ มันก็จะทำให้การจัดเก็บภาษีนี่เก็บได้มาก และอย่าลืมครับ บางคนที่กำลังเรียนกับอาจารย์อาจารย์ทำไมเราต้องเสียภาษีการเสียภาษีเป็นหน้าที่ครับ การเสียภาษีเป็นหน้าที่ครับเพราะนั้นเราทุกคนต้องเสียภาษีครับแต่เราก็อย่าลืมครับในเมื่อเราเสียภาษีแล้ว เรามีหน้าที่ที่จะเรียกร้องให้กับผู้บริหารนะที่จะเอางบประมาณเราไปใช้นี่แหละใช้อย่างไรก็ได้ให้ภาษีมันถูกใช้อย่างเหมาะสมเพราะฉะนั้นเราไม่ควรนะอาจารย์ใช้คำว่าเราไม่ควรปฏิเสธการเสียภาษีแต่เราควรเสียภาษีครับในฐานะที่เราเป็นประชากรเป็นประชาชนคนหนึ่งในประเทศไทยที่มีรายได้เพียงแต่ว่าอาจจะโต้แย้งไปนิดนึงว่าผู้นำครับ ผู้บริหารครับคุณเอาภาษีของผมไปใช้จ่ายให้มันเหมาะสมหน่อยนะ สวัสดิการที่คุณให้ผมมาเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับภาษีที่ผมเสียเลยเพราะฉะนั้นเราก็ไปร้องเรียนไปเรียกร้องครับถ้าเขาทำไม่ดีเขายังบริหารไม่ดีหน้าที่เราทำยังไงต่อครับใช้วิธีการทางการเมืองครับทำอย่างไรอาจารย์เราก็ไม่เลือกเขาเข้าไปไงครับ เราก็ไม่เลือกเขาเข้าไปก็แค่นี้เองใช่ไหมฮะต่อมาครับมาดูเรื่องของงบประมาณท้องถิ่นงบประมาณท้องถิ่นเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์บอกครับมันจะรวมๆอยู่กับเรื่องของการคลังท้องถิ่นหรือการคลังสาธารณะนี่แหละแต่ว่าในเรื่องของงบประมาณท้องถิ่นเนี่ยก็คืออยากจะสื่อสารลงไปในส่วนที่ว่าท้องถิ่นเนี่ยเขามีอำนาจในการตัดสินใจครับในการที่จะบอกว่าเขาจะใช้งบประมาณเท่านี้ไปในเรื่องอะไรเท่านั้นไปในเรื่องไหนอ่าอย่างเช่นอะไรนะที่อาจารย์ยกตัวอย่างอาจจะเอาไปขุดคลองงบเท่านี้จะเอาไปขุดคลองไปลอกท่อคือท้องถิ่นเขาสามารถบริหารได้นะคำว่างบประมาณหมายถึงว่าท้องถิ่นเนี่ยสามารถบริหารงบของตัวเองได้ อ่าอีกเรื่องนึงครับการบริหารงานบุคคล การบริหารงานบุคคลเนี่ยก็เป็นการจัดวางระบบเกี่ยวกับกระบวนการสรรหาการคัดเลือกบุคคลที่เข้ามาทำงานนะการบรรจุแต่งตั้งการกำหนดค่าตอบแทนแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จูงใจหรือสร้างขวัญและกำลังใจให้ข้าราชการหรือลูกจ้างหรือบุคลากรที่อยู่ในองค์การส่วนท้องถิ่นนั้นๆนะครับได้มีแรงจูงใจที่จะทำงานอย่างเต็มที่อย่างเต็มภาคภูมินะฮะเพื่อพี่น้องประชาชนทีนี้เรามาดูต่อครับก็คือภารกิจหลักขององค์การส่วนท้องถิ่นภารกิจหลักขององค์การส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราก็ต้องดูไปประกอบกับเรื่องนโยบายแหละฮะนักศึกษาเพราะว่านโยบายที่อาจารย์พูดมาก่อนหัวข้อก่อนหน้านี้ก็เป็นนโยบายหลักๆที่ผู้บริหารควรจะมีวิสัยทัศน์ควรจะทำเพราะฉะนั้นภารกิจหลักๆก็ อาจารย์ก็ขอยกตัวอย่างไปตามเรื่องของนโยบายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้มาอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเอาต่อมาครับเรามาดูเรื่องของการจัดโครงสร้างการบริหารของเทศบาลนะฮะของอบตนะของอบจนะฮะพูดง่ายก็คือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นแหละแยกย่อยออกมาว่าเขาควรจะมีโครงสร้างอย่างไรนะโดยหลักเขาก็จะมีหนึ่งสำนักปลัดนะฮะ สองเขาก็จะมีส่วนคลังสามก็จะมีส่วนสาธารณสุขครับสี่ก็ส่วนช่างห้าก็ส่วนการประปาหกก็ส่วนการศึกษานะครับเขาจะแบ่งเป็นกองกองและอาจจะเรียกว่ากองช่างกองคลังเนี่ยในภาษาทั่วไปนะครับที่เราเคยได้ยินมาเวลาเราเข้าไปตามท้องถิ่นต่างๆนะครับอ่ะอย่างเช่นเราเข้าไปที่เทศบาลตำบลหนึ่งอ่ะหรือ องค์การบริหารส่วนตำบลตำบลกอไก่อย่างเงี้ยเดินเข้าไปแล้วก็จะเห็นส่วนคลังกองช่างกองศึกษากองทะเบียนเขาจะเรียกประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่อาจารย์พูดถึงระบบการบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งอาจารย์บอกไว้แล้วว่ามันมีเจ็ดหัวข้อ หนึ่ง มีรูปแบบการปกครองและก็ระบบการบริหารส่วนท้องถิ่น สอง มีเรื่องของภารกิจหลักขององค์การส่วนท้องถิ่น สาม มีเรื่องนโยบายการวางแผนชุมชนและก็แผนการปฏิบัติการส่วนท้องถิ่น สี่ การคลังท้องถิ่นประเภทรายรับรายจ่าย ห้า การจัดแผนกงานโครงการอัตรากำลังและก็ระบบการบริหารงานบุคคล หก ภาวะผู้นำและการมีส่วนร่วมในการบริหารงานส่วนท้องถิ่น เจ็ด สภาพแวดล้อมขององค์การส่วนท้องถิ่น ซึ่งใน หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ยอาจารย์ก็จะอธิบายเพียงแค่ข้อ หนึ่งถึงห้า นะครับ ส่วนข้อ หก ข้อ เจ็ด ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถไปคุยกันตอนที่อาจารย์มาพบปะกับนักศึกษาได้ อาจารย์ก็จะอธิบายละเอียดอีกทีในตอนนั้นนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับก็อยากให้เน้นไปที่ข้อ หนึ่งถึงห้า แล้วก็ข้อ หนึ่งถึงห้า เนี่ยที่อาจารย์สื่อสารไปบางข้อที่เราข้ามไปก็เป็นเพราะว่ามันอาจจะเป็นส่วนที่ไปเชื่อมโยงกับอีกหนึ่งวิชานะครับหรือวิชาอื่นๆที่เราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ อ้าวในส่วนของบทเนี้ยหรือ unit ที่หกนะถ้านักศึกษายังมีความสงสัยก็สามารถสอบถามอาจารย์ได้ณใต้คอมเมนต์นะหรือช่องทางติดต่อของทางมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็นักศึกษาที่เราเรียนอยู่ในกลุ่มนี้เราก็มีโอกาสที่จะมาพบกันอยู่ในคลาสเรียนนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางออนไลน์นะครับหรือว่าอาจจะมาพบกันที่มหาวิทยาลัยเราก็ค่อยมาสื่อสารกันและก็มาทบทวนกันอีกทีครับสำหรับวันนี้นะด้วยระยะเวลาที่มีจำกัดนะครับอาจารย์ก็ขอจบการบรรยายใน unit ที่หกเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ใน unit ที่เจ็ดครับนักศึกษาครับ สวัสดีครับ